สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่มุกนะคะ ในช่อง Mookie Moon Girl ค่ะ วันนี้จะเป็น Pick a Red นะคะ เลือกเนาะจากไอเทมสีแดงๆที่คุณเห็นนะคะ เช้านี้เขาอยากเอ่ยอะไรให้คุณรู้นะ นะคะ มีให้เลือกสามกอง กองแรก สตรอเบอรี่สีแดง กองที่สอง Red Rose กองที่สาม Red Cherry นะคะ ทำใจให้สบายไม่ต้องซีเรียสเนาะนะคะ ก่อนจะเลือกจะกด pause ก่อนก็ได้ ใครที่เลือกกองที่หนึ่งบ้างคะ สตรอเบอรี่เนาะ เอามาดูนะคะ Divination เขามองว่าความสัมพันธ์ที่คุณกับเขามีให้กันนะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่แสนจะวิเศษ เป็นความสัมพันธ์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่รู้อาจจะถูกผูกด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งที่มองไม่เห็นนะคะ และเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เขาได้เรียนรู้พัฒนาตัวตนตัวเองขึ้นมาด้วยแหละ Denial นะคะ I still don't have courage to face the truth เขากลัวเหมือนกันนะ คุณจะปฏิเสธเขา ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยปฏิเสธคุณไม่ยอมรับว่ารู้สึกนะคะกับคุณมากแค่ไหนนะคะ ก็ยังติดกลัวๆอยู่เหมือนกัน แต่พยายามนะที่จะกล้ามากขึ้นนะคะ แต่มันอาจจะมีความจริงบางอย่างที่อาจจะแบบว่าอุปสรรคก็ได้ค่ะ ที่ยังทำให้เขาเกรงๆอยู่ ต้องฮึบขึ้นมาสู้นะคะ I cannot love you no matter how hard I try เขาเคยผลักคุณนะคะ พยายามที่จะไม่รัก แต่มันก็ไม่สามารถทำได้อะ เออ อยากข้ามน้ำข้ามทะเล อยากเดินเล่นริมทะเล เห็นปลาคาร์ฟปลาดาว หรือความรักที่คุณกับเขามีให้กันอะ มันเป็นอะไรที่ว่าสดชื่น หอมหวาน แล้วตอนนี้เขารู้สึกว่ามัน fresh มากเลย มันมีความสุขมากเลย เวลาที่เรากินแตงโมอะเนาะ มันจะมีความแบบสดชื่นสดชื่นนะคะ นะ ใครที่เลือกกองที่สองคะ Red Rose เนาะ อามาดู เช้านี้เขาอยากเอ่ยอะไรให้คุณรู้นะ Fairy Spotting นะคะ อืม ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบบว่ารู้สึกว่า คือบางทีตัดสินอะไรง่ายๆด้วยแค่สายตาค่ะ แต่บางทีอะเขารู้สึกว่า เออ บางครั้งนะ สิ่งที่มันเหนือไปกว่านั้นน่ะ มันไม่ได้นะคะ มันไม่ใช่แค่ตัดสินได้ด้วยตา แต่มันต้องแบบมาจากความเชื่อข้างในหรือสัมผัสได้ถึงข้างในจิตใจเนาะ และอีกในหนึ่งใครบางคนในเนี้ยอาจจะเฮี้ยว อาจจะแสบ เอาเรื่อง แต่ก็เป็นสิ่งที่อาจจะ อืม นะคะ ดึงนะคะ attract ดึงดูด สะกดใจเขาเหมือนกันนะ อืม Still in love I love you from the moment I met you and I still love you เขารักคุณตั้งแต่แรกเจอนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังรักอยู่ I love you อีกรอบ I love you more than you realize เขารักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้นะ เออ บางทีคุณคิดว่าเขาไม่รักหรอ ไม่ใช่ นะคะ และเขารู้นะว่าคุณน่ะมีค่าต่อใจเห็นมงกุฎไหมคะ เลอค่า มีค่าต่อใจเขามาก และเขารู้สึกโชคดีจังเลยอะที่ได้มีคุณในชีวิตนะคะ เหมือนแมงปออะค่ะ ที่มาไล่แบบพวกแมลงที่มากัดกินต้นข้าวเนาะ ใครที่เลือกกองที่ สาม คะเชอรี่เอามาดูสิว่าเช้านี้เขาอยากเอ่ยอะไรให้คุณรู้นะ New Beginnings นะคะเขาคิดถึงการเริ่มต้นใหม่กับคุณ หรือคุณนะคะอาจจะได้เพิ่งเริ่มต้นกันใหม่นะคะ อืม มีแอบอยากจะให้กำเนิด baby ด้วยนะเนี่ย เออ นะคะ Fly away. I am stuck here when all I want is freedom. I wish I could fly away. ตอนนี้เขาอาจจะติดขัดเนาะ ภาระหน้าที่ที่มันรัดตัว ต้องการอิสระจังเลย อยากจะบิน อยากจะบินมาหา บางคนอยู่ไกล อยากจะบินข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามประเทศ ข้ามภูเขามาละมั้ง You have no idea how hard it was to let you go. เขาอาจจะเคยพยายาม ไม่ไม่สนไม่แคร์ไม่แคร์จะปล่อยจะปล่อยคุณไป เออ แต่รู้ไหมมันยาก มันยากเหลือเกินที่จะปล่อยคุณไป อยากข้ามทะเลจริงแหละนะคะ มาเดินเล่นนะคะ เริงร่าริมชายหาดที่มีต้นมะพร้าว ใครบางคนอาจจะอยากมอบของมีค่าให้คุณด้วยหรือเปล่าเนี่ย ไข่มุกมาแน่ หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะดูแลคุณนะคะ เพราะว่าไข่มุกอะต้องดูแลดีๆเนาะ ไม่งั้นก็จะไม่เงา ไม่วาว ไม่สวยนะคะ อืม